สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.5 ทุกคน วันนี้วิชาการงานอาชีพนะคะ ครูพลอยก็มีคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนดูนะคะ แล้วให้นักเรียนตั้งใจดูด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้นักเรียนจะต้องทำงานชิ้นงานแบบประดิษฐ์ประดอยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวันนี้งานจะเกี่ยวกับอะไรนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนป.5 ทุกคนเนี่ยไปจัดหาวัสดุเศษวัสดุที่อยู่ในบ้านของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นเศษกระดาษ หลอดดูด กระดุมเสื้อ ฝาขวด กิ่งไม้ ใบไม้ หรือเศษผ้าเป็นต้น หรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นเศษวัสดุที่อยู่ในบ้านของนักเรียน หรือจะเป็นวัสดุที่นักเรียนไม่ใช้แล้วนะคะ โดยให้นักเรียนเนี่ยนำเศษวัสดุที่นักเรียนหาได้ มาตัดตกแต่งแล้วก็ปะติดลงกระดาษ A4 โดยตกแต่งให้สวยงามตกแต่งระบายสีให้มันมีความหมายมีเรื่องราวนะคะ เดี๋ยวนักเรียนอาจจะยังงง เดี๋ยวครูจะให้ดูตัวอย่างวิดีโอที่คุณครูเตรียมมานี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลย ในคลิปเขาก็จะมีใบไม้เห็นไหม แล้วเขาก็เอามาตัดตกแต่งให้ออกมาเป็นรูปของอะไรแล้วก็เอาแปะเสร็จใส่ลูกตา แล้วก็ออกมาเป็นนกฮูกนั่นเอง ตกแต่งด้วยเศษกระดาษเห็นไหมคะ อันนี้ก็หนึ่งตัวอย่าง ต่อไปเป็นใบไม้เอามาทำอะไรนะ เอามาตัดแล้วก็เป็นรูปของอะไรไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ พอออกมาแล้วเป็นหนูน้อยหมวกแดง ชุดแดงนะคะ ตกแต่งด้วยใบไม้ทั้งหมดเลย แล้วก็มีเห็ดด้วยเห็นไหม ต่อไป จากใบไม้กลายเป็นนกสองตัวที่กำลังคุยกันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งนี่เขาก็มีการตัดแต่งให้เป็นรูปทรงต่างๆ แล้วก็ตกแต่งด้วยปากกา แล้วก็สีนะคะ ปากกาเมจิกสองตัวกำลังจีบกันคุยกัน ต่อไปเป็นรูปของใบไม้ เป็นต้นไม้ใบไม้ เอามาตัดตกแต่ง อันนี้เอามาเป็นก้อนหิน แล้วก็มีใบไม้สีแดงๆ ตัดตกแต่งให้เป็นแฉกๆ แล้วก็เติมต้นของเขาลงไป แล้วก็เป็นรูปต้นไม้ที่มีความหมาย ต่อไปเอาใบไม้มาทำผมเจ้าหญิงหรือเปล่าเนี่ย หรืออะไรทุกคนดู อ๋อมีชุดด้วย มีเกาะอกด้วย เอ๊ะ เหมือนอะไรนะ อุ๊ย เขาตกแต่ง มีหาง ออกมาคืออะไรเอ่ย นางเงือกนั่นเอง นักเรียนดูสิ จากใบไม้ อันนี้ผู้หญิงน่าจะชอบนะคะ ต่อไปสุนัขจิ้งจอกจากใบไม้เหมือนกัน จะสังเกตได้ว่าสิ่งของที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นสิ่งของที่หาได้ง่ายในบ้านของตัวเองเลย อันนี้ใช้แค่ใบไม้แล้วก็ปากกาสีต่างๆมาตกแต่งนะคะ ก็จะได้เป็นรูปมีเรื่องราวมีความหมายเนาะ ดูตัวอย่างไปเรื่อยๆ ตกแต่งด้วยลูกตา ถ้านักเรียนไม่มีลูกตานักเรียนใช้เศษกระดาษก็ได้นะคะ ต่อไปก็เป็นใบไม้เหมือนเดิม เอามาทำเป็นอะไร ตัดเป็นอะไรเอ่ย นักเรียนดูซิ ตัดเป็นแจกันดอกไม้ทากาว ถ้านักเรียนไม่มีกาวนักเรียนไปซื้อเองได้นะคะ จากร้านละสินค้าราคาถูกเนาะ จะใช้เป็นกาวลาเท็กซ์แบบน้ำๆหรือจะใช้เป็นกาวสองหน้าก็ได้นะคะ อันละประมาณ 10-20 บาทเองนะคะ แล้วก็มีกรรไกรเท่านั้นเองนะคะ เตรียมแค่2อย่างนะคะ แล้วก็กระดาษ A4 นักเรียนก็น่าจะมีกันอยู่แล้ว ถ้าไม่มีก็ใช้กระดาษสมุดก็ได้หรือกระดาษรายงานนะคะ อันนี้เขาตัวอย่างเขาไปเก็บใบไม้จากข้างทางมาเห็นไหม อันนี้ไม่ต้องใช้เงินซื้อนะคะ สามารถเก็บจากข้างทางจากบ้านตัวเองก็ได้เนาะ อันนี้เอามาทำเป็นอะไรเอ่ยดูซิ ขึ้นรูปขึ้นล่างเหมือนนกเลย แต่ว่าจะใช่ไหมหรือไก่หรืออะไร อ่ะดูซิว่าคืออะไรอ่ะนักเรียนช่วยกันดูนะ อันนี้คือ นกยูงนั่นเอง หางเขากำลังกางออก เขาเรียกว่านกยูงลำแพน ลำแพนหางออกมา มาแล้ว อ๋อตกแต่งด้วย มีเมล็ดพืชเมล็ดพันธุ์อะไรสักอย่างตกแต่งลวดลายนะคะ อ่ะอันนี้คือวิดีโอตัวอย่างของคุณครูที่นำมาให้ดูในวันนี้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปดูตัวอย่างของรูปภาพหลายๆ รูปเนาะวันนี้ครูเอามาให้ดูก็มีรูปของใบไม้เหมือนกันนะคะ ตกแต่งด้วยดินสอเนาะอันนี้เป็นรูปต้นไม้ข้างทางแล้วก็มีถนนมีคนขี่รถเครื่องด้วยเนาะต่อไปอันนี้ง่ายมากจากเปลือกส้มแล้วก็มีรูปผู้หญิงวาดตกแต่งสวยงามนะคะ อันนี้ก็เป็นนกยูงจากอะไรเนี่ยใบไม้ใบอะไรไม่รู้ แล้วก็มีดอกอัญชันนั่นเองนะคะ ต่อไปอันนี้รูปภาพดอกไม้จากเมล็ดพืชพันธุ์ต่างๆ ที่ครูสังเกตเห็นก็จะมีถั่วแดง มีข้าว มีถั่วเขียว มีถั่วสีดำๆแล้วก็มีเมล็ดทานตะวันด้วยนะคะ อันนี้นักเรียนก็ถ้าไม่มีที่บ้านก็ไม่เป็นไรก็ใช้อย่างอื่นแทนที่มีเนาะ ต่อไปอันนี้จากเศษกระดาษลัง จากใบไม้ จากเศษกระดาษสีด้วย แล้วก็มี ไม่แน่ใจว่าเป็นดอกไม้หรืออะไรสักอย่างนะคะ มีกิ่งไม้ด้วยเห็นไหม อันนี้ก็ได้หนึ่งรูปภาพนะคะ ต่อไปอันนี้ใช้ซองขนมที่เราชอบกินขนมเด็กๆ ชอบกินขนมอยู่แล้ว อันนี้เอามาทำเป็นชุดกระโปรงอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของงานนักเรียนที่จะได้ทำนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนไปจัดหาวัสดุอุปกรณ์มาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาออกแบบ หรือนักเรียนจะออกแบบก่อนก็ได้ แล้วค่อยไปจัดหาวัสดุอุปกรณ์ แล้วก็มาลงมือทำนะคะ งานชิ้นนี้กำหนดส่งวันที่ 29 พฤศจิกายนนะคะ เพราะฉะนั้นมีเวลาทั้งหมด 2 อาทิตย์เต็มๆเลย ให้นักเรียนไปลงมือทำนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะสร้างสรรค์ผลงานออกมาจากเศษวัสดุที่อยู่ใกล้ตัวนักเรียนได้อย่างสวยงามเต็มความสามารถนะคะ ใครไม่เข้าใจก็สามารถทักไลน์มาถามคุณครูได้เสมอนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย